ค่ะ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะเจ้าทุกท่านนะคะ ตี้เจ้าก็นางสุวรรณานะเจ้า วงศ์ประสิทธิ์นะเจ้า ได้รับตำแหน่งประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดพะเยานะเจ้า ความรู้สึกนะเจ้า ก็รู้สึกดีใจ๋นะเจ้า ตี้คณะกรรมการพัฒนาสตรีของจังหวัดพะเยาทุกท่านนะเจ้า ได้หื้อความสำคัญนะเจ้า หื้อความไว้วางใจ๋เจ้า ตี้ได้เลือกข้าเจ้า ได้เลือกเจ้ามาเป๋น ได้รับตำแหน่งคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดนะเจ้า เจ้าก็ขอทำหน้าที่หื้อดีที่สุดนะเจ้า ส่วนก๋านทำงานเนาะค่ะ ในก๋านทำงานนโยบายข้างหน้าก็จะมีก๋านจัดงานวันสตรีสากลนะเจ้า งานวันสตรีไทยนะเจ้า แล้วงานวันอื่นๆ นะเจ้า ตี้เกี่ยวกับองค์กรสตรีของเฮานะเจ้า เจ้าก็ขอขอบคุณนะเจ้าทุกท่านนะเจ้า ตี้ได้หื้อความไว้วางใจ๋ข้างนะเจ้า ขอบคุณเจ้า